OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเปิดฟรีแล้วก็อัพค่าพลังนะ Son Heung-Min ก็เหลือคนเดียวนะครับผม Son Heung-Min เหลือคนเดียวในชุดนี้ที่ผมยังไม่ได้นะ ก็จัดไปนะครับผม Son Heung-Min นะฮะโอเค อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย ตัวฟรีเหรอโอ้แพ็คฟรีหมดอีกห้าวันแสดงว่าที่หน้าก็ได้แล้ว ได้ลุ้นตัวฟรีใหม่แล้ว แต่ขอคุณไม่ขอตัวร้อยขึ้นได้ไหม ที่ไม่ใช่เก้าแปดเก้าเก้าอ่ะ นะฮะร้อยขึ้นอ่ะมันกำลังดี กำลังพอได้ลุ้นนะครับผมโอเคไป เปิดฟรีคิมมิกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าได้ไปหมดแล้ว นะมาซะสว่างจ้าใช่ไหม นะมาซะสว่างจ้า ถ้าเป็นการเปิดแพ็ค epic พวก Showtime ก็ได้แน่ๆแหละอะไรอย่างเงี้ย เบอร์เจ็ดนะครับผมนะ เอช เอ็ม ซอนแน่ มาใส่ชื่อย่อมาเหรอวะ เอช เอ็ม ซอน นะมินฮึงซอนซอนซอนมินฮึงอะไรวะ ฮึงมินซอน นะครับผม Son Heung-Min โอเค ไปอัพค่าพลังกันดีกว่า นะ อัพค่าพลังอัพค่าพลัง อัพค่าพลัง กันดีฝ่า โอเคซอน ไปตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ดีไหมเวอร์ชันนี้ ก็ผมว่า ซอนอ่ะเวอร์ชันเก่าๆมันร้อยหนึ่งหลายตัวนะ ตัว Fan Choice ก็ร้อยหนึ่งตัว Club Selection ก็ร้อยหนึ่ง แต่มันก็เก่า มันต้องต่อสัญญาเล่น นะ มันต้องต่อสัญญาเล่นเห็นเขาว่า PES ยี่สิบห้านะ จะมีการเอาการต่อสัญญาออก ก็จะได้เล่นทุกตัวอะไรเงี้ยนะก็ดีนะครับผม จบสกอร์ใส่ไปสี่ จ่ายบอลสี่โอ้จ่ายบอลไม่ค่อยเน้นว่ะครองบอลเก้า ครองบอลเก้า อืมได้เด็กแปด เด็กแปด เด็กแปดโลเวอร์แปด โลเวอร์แปดโอ้เศษหนึ่ง เศษหนึ่งเหรอถ้าตามสูตรใส่เกมรับ ได้เหรอวะเกมรับ โห ถ้าเศษหนึ่งเหรอใส่กระโดดดีกว่ามั้ง ใส่เอเรียลดีกว่าถ้าเศษหนึ่งอะนะหรือว่าดัดแปลงสูตรได้ปะขอดัดแปลงก่อน เศษหนึ่งเหรอ จบสกอร์จ่ายบอลดัดไม่ได้แล้วอะดิเอาจริงๆนะ เพิ่มอะไรดีอะ ลดตัวนี้เพิ่มตัวนี้ ก็ไม่ได้ ทำไมไม่ได้อะ อ๋อตอนลบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง ลองสูตรลองสูตรอยู่ เก้าห้า เก้าห้าไม่รวมบูทไม่ไม่มีบูทนี่หว่า นะ ไม่มีบูทนี่หว่า เอ่อ ก็เท่าเดิมนะครับผม ก็เท่าเดิมไม่ได้ต่างอะไรเลย เศษหนึ่งเหรอ ใส่ aerial แล้วกันนะครับผม ใส่ aerial แล้วกันนะสูตรก็เท่าเดิมถ้าจะลดจ่ายบอลมันก็ คือจ่ายมันก็ไม่ได้ดีแล้วไง ลดจบสกอร์ก็หนักกว่าเดิมอีกนะครับผม aerial แล้วก็ดีแล้ว นั่นอย่างน้อยก็ได้กระโดดที่ ขึ้นมาเจ็ดสิบเอ็ดก็ดีกว่านะครับผมป้ายสูตรนี้ นะฮะ เก้าเก้า เก้าเก้า ซอนเหรอผมมีซอนอยู่ปะวะเกาหลีใช่ปะ National เอเชีย เกาหลี Korea ซอนเหรอเนี่ยซอนร้อยร้อยหนึ่ง ผมมีนะแต่มันหมดสัญญาดิ ถ้าต้องต่อสัญญาก็ก็ต้องต่อเรื่อยๆอ่ะเอาจริงมันมันก็จะมีอ่ะนะ สิบวันเนี่ยโอ้โหต่อทีละสิบวันเหรอ นะคือมันขี้เกียจไปนั่งต่อมาหาตัวใหม่เล่นดีกว่านะตัวนี้ ก็ดีไหมก็ต้องลองดูนะครับผมก็ต้องลองดูสองหมื่นเก้าเก้านะเป็น roaming flank นะ อุ้ยได้อยู่นะเกมรุก เลี้ยงบอลได้อยู่นะครองบอลดี นะฮะ speed ใช้ได้นะครับผมพลังงานยิงดีไม่แย่ stamina เก้าสิบไม่แย่ไม่แย่มีปั่นโค้งยิงไกล ก็ไม่แย่นะ skill โอเคนะ stat ก็โอเคนะไม่แย่ซอนเวอร์ชันนี้ นะครับผมต้องรอเทียบค่าพลังอีกทีว่าแจ่มกว่าเวอร์ชันอื่นหรือเปล่าแต่เชื่อสู้ร้อยหนึ่งไม่ได้แต่ร้อยหนึ่งมันตัวเก่า ร้อยหนึ่งมันตัวเก่านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.